การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA นะคะ จัดกิจกรรมการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนชายหญิงรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ติดตามรับชมรายละเอียดจากรายงานค่ะ
นายศุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นายสมพรใช้บางอย่าง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ร่วมแถลงข่าวการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน PEA ชายหญิง อายุไม่เกิน 18 ปี ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ 20 ประจำปี 2567 ณ สำนักงานใหญ่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ร่วมกับสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย สนับสนุนกีฬาวอลเลย์บอล เพื่อให้เยาวชนไทยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง โดยเป็นการสนับสนุนโครงการ 1 กีฬา 1 รัฐวิสาหกิจ plus ให้กับสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2556 จนถึงปัจจุบัน เพื่อผลักดันให้การกีฬาแห่งประเทศไทย เดินไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็ง สำหรับการแข่งขันรอบคัดเลือก จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 3 กรกฎาคม ถึงวันที่ 26 กันยายน 2567 โดยจัดเวียนไปใน 7 จังหวัดได้แก่ จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดเลย จังหวัดนครปฐม จังหวัดระยอง จังหวัดนนทบุรี และจังหวัดยะลา เพื่อเข้าไปแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ ในระหว่างวันที่ 3-10 ตุลาคม 2567 ณ สนามกีฬาเทศบาลนครตรัง จังหวัดตรัง นอกจากนี้ PEA มีการจัดโครงการทีมชาติวอลเลย์บอล PEA สอนน้อง ซึ่งให้นักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่เป็นพนักงาน PEA อาทิ ปลื้มจิต ทัดดาว อัชราพร ปิยนุช สุภัตรา มาถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ การเล่นวอลเลย์บอลอย่างถูกวิธีให้กับเยาวชนอย่างใกล้ชิด เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนที่สนใจเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง